สวัสดีค่ะวันนี้โปรบีนะคะจะมา
สวัสดีค่ะ ค่ะ แชร์เคส
แชร์เคส
เกี่ยวกับไตค่ะ
ไต
ไตใช่โรคไตนะคะ
เป็นระยะไหนเอ่ย
เป็นไตคือเขาโทรมาเขาบอกว่าเขาบวมตอนที่เขาโทรมาหาบีนะเขาบอกว่าตอนนี้เขาบวมโทรมาเมื่อตอนเดือนเมตรงปิดโควิดอยู่บ้านเมนี่คือเดือน
พฤษภา
พฤษภานะคะปลายเดือนเนี่ยเขาโทรมาบอกว่าบวมทำยังไงนะคะบีก็บอกผู้ชายอายุ 47 นะคะบีก็
ผู้หญิง ผู้ชายเหรอคะ โอ้
สืบคุยกับเขานิดหน่อยนะเขาก็บอกว่าเขาเป็นเบาหวาน
ค่ะ อ
หลักๆแล้วคือเป็นเบาหวานมานานนะคะแต่ล่าสุดเนี่ยหมอบอกว่าไตเนี่ยไตเขาทำงานเหลือ
ื ม
20% แล้ว เหลือ 20% ก็คือระยะ
สี่
4 ใช่ไหมคะเหลือ บีก็เลยบอกแล้วเขาก็เริ่มบวมอย่างเงี้ยค่ะบีก็บอกถามว่าคุมอาหารหรือเปล่าเขาบอกก็คุมนะก็คุมแต่ตอนนี้มันบวมอะทำยังไงอะไรเงี้ยบีก็บอกโอเคก็อย่างแรกก็คือนั่นแหละคุมอาหารแล้วคุมน้ำก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวลองทานเจลของเราดูนะคะก็บีก็แนะนำไปเซ็ต
อืม อืม
เขาบอกว่ามีชุดทดลองไหม
ค่ะ
คืออย่างว่านะบางทีเนี่ยคนก็ยังไม่แน่ใจใช่ไหมคะแล้วเขาก็อยากแบบว่าด่วนๆนะอะไรที่แบบเร็วๆอยากดูว่า10วันเนี่ยดีขึ้นไหมอะไรอย่างนี้นะคะ
อ่า อืม
บีก็บอกว่าโอเคงั้นเซตนี้เลยดีแน่นอนนะคะก็คือUMI 2 ซอง
ก็คือเป็นเซตบำบัดแต่เป็นชุดทดลอง
เซตบำบัด ใช่
อ่า
10 วัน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 
ก็คือUMI
20
20 ซองแล้วก็ฮาร์ด 10 ซองนี่เป็นชุด
แล้วก็ฮาร์ด 10 ซอง ก็จะได้เป็นแบบแบ่งซองไปใช่ไหมคะอืม
ใช่เป็นชุดที่อันนี้ก็แนะนำได้ง่ายดี
อ่า
เพราะว่าเขาบอกว่าชุดทดลองคนก็รู้สึกว่านะได้ลองแค่10วันนี้แหละจะได้รู้ผลกันถ้าดีแล้วก็จะได้กินต่ออย่างนี้
อืมค่ะ
นะถ้าเกิดเราไปแนะนำแบบเซตใหญ่บางทีเขาก็ว่าโหของมากองที่บ้านหมื่นกว่าบาทแต่ถ้าเกิดทานไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะคิดมากใช่ไหมคะก็เอางั้นเอาย่อมๆแบบนี้ไปก่อนนะเขาก็ตกลงบีก็ส่งไปให้ปรากฏว่ายังสัก8วันเนี่ยเขาโทรมาแล้ว เขาบอกดีมาก
อืม
หายบวมแล้วเอาเซตใหญ่มาได้ตอนนี้
อืม อื ม
ตอนนี้พอเขาก็สั่งเซตใหญ่เดือน
ค่ะ หนึ่ง
ตุลา
เดือน
กรกฎาใช่ไหม
กรกฎา
แล้วก็พอเดือนไม่ใช่สิเมจูนก่อน
มิถุนา
จูนใช่แล้วเขาก็สั่งเซตใหญ่ไป แล้วคราวนี้เนี่ยเขาไปหาหมอหมอบอกว่าไตดีขึ้น บีบอกแล้วมีผลเลือดไหมอ่ะเขาบือกว่ายังหมอไม่ให้อย่างเงี้ยเดี๋ยวคราวหืน้าเนี่ยนะคะขอรบกวนนะคะถ่ายมาหรือขอใบจากหมอมาด้วยนะเวลาไปหาหมอนะมันเป็นสิทธิ์ของเรานะใช่ไหมแต่ส่วนมากคุณหมอก็จะไม่ค่อยให้แล้วเราก็ไม่ค่อยได้ขอเพราะเราดูไม่เป็นไง
อืม อ ม อ ม อื
ใช่ไหมคะ
มแต่ต้องขอมานะคะ
ก็ ใช่แต่ว่าเราอยากมาดูเปรียบเทียบนะว่าบีก็บอกว่าเราจะได้เปรียบเทียบได้ว่าก่อนทานเจลก่อนที่เราคุมอาหารเนี่ยมันเท่าไหร่พอคุมอาหารแล้วทานเจลแล้วดีขึ้นยังไงมันจะได้มีหลักฐานมี
อืม
record อย่างนี้นะคะเขาก็บอกโอเคโอเคก็ครบเดือนเขาก็สั่งอีกเซตหนึ่งนี่คือเขาสั่งมา 2เดือนแล้วใช่
อ๋อสองแล้วค่ะ
บีก็โทรเขียนแล้วก็โทรส่วนมากเขาไม่ค่อยตอบนะในไลน์บีก็ต้องโทรถามเขาก็บอกว่าหมอเขานัด3
ค่ะ
เดือนมันยังไม่ถึงเลย
อื
<laughs> แต่ว่าเขาทานเจลทุกวันสม่ำเสมอ
ม ค่ะ
นะคะ UMI 2 Heart 1อย่างเงี้ยค่ะก็สั่งเซตใหญ่มา2 เดือนติดกันแล้วเดี๋ยวก็รอเดือนที่3แล้วถึงรอผลเลือด
อืม ค่ะ
แต่ว่าอยากจะมาบอกว่าเนี่ยเซตทดลองเรา10 วันเนี่ยนะคะได้ผลดีผลเร็วนะคะเขาที่บวมอยู่ก็หายบวมดีมากเขาก็เซอร์ไพรส์นะตอนที่เขาโทรมานะเขาบอกเออมันดีจริงไม่น่าเชื่อเลยหายบวมแล้วแล้วก็รู้สึกไม่เหนื่อยไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะดีขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็เลยสั่งชุดใหญ่อันนี้ยอมจ่ายแล้วเป็นหมื่นนี่ยอมจ่ายแล้วนะคะก็เซ็ตทดลองลองแนะนำลูกค้าดูนะคะUMI
หายบวม โอ้โห อืม
20 ซอง Heart 10 ซองค่ะ
เดี๋ยวทดลอง แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าตามราคาเนี่ยถ้าอยากจะทดลองเนี่ยเซ็ตใหญ่จะคุ้มกว่า
ใช่ ใช่
ในเรื่องของราคาใช่ไหมคะถ้าเกิ่ดสมมติว่าใครอยากจะลองเต็มเดือน
ใช ใช่
ฟังจากเคสนี้แล้วเรารู้สึกว่าอยากจะลองเต็มเดือน
เต็มเดือนเลยดีกว่าเพราะว่ายังไงดีแน่นอน
เต็มเดือนเลยดีกว่า ยังไงดีแน่นอน
ใช่เพราะว่าเขากินไป10 วันยังไงเขาก็ต้องโทรมาสั่งเซตใหญ่อยู่ดีใช่
อีก 2ชุดคือทานต่อเนื่องอีก2 เดือนด้วยก็คือช่วงแรกไปเนี่ยหมอบอกว่าดีขึ้นก็เลยมีกำลังใจที่จะทานต่อ
ใช่อีก 2 เดือนแล้วใช่ค่ะ ใช่ ใช่ถูกใช่
โหสุดยอดเลยนะคะสำหรับเซตบำบัดมีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ UMI
UMI
2 กล่อง
2 กล่องกับฮาร์ด 1 กล่องนะคะอันนี้เป็นเรียกว่าเซต
Heart 1 กล่อง ค่ะเซต 1 เดือน
1 เดือนเซตบำบัดสำหรับฟื้นฟูไตเร่งด่วนนะคะก็วันนี้
เซตประมาณ1 เดือน ใช่ค่ะดีมากๆ
ดีมากๆเลยนะคะก็ขอบคุณพี่ๆมากๆค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.